โชเฟอร์เรานอนเพลินแล้วก็ <coughs> เดี๋ยวคอยนิดนึง <coughs> นอนหลับบ่แล้วไม่ออกมันปลื้ม อันนั้น มันต้องไปคิดยัง ให้คิดว่าสนามบินนี่เป็นของเฮาทั้งหมดว่าซั่น สบายเลย ห้องนี้ก็เป็นห้องเราว่างั้น <coughs> หลวงพ่อไปธุดงค์ ดงนี่เป็นของเฮาทั้งหมดนี่ว่าซั่น <laughs> สบายเลยไม่ต้องไปคิดอะไรมาก <coughs> ได้ยินเสียงเสือมันร้องเสือนี่ก็เพื่อนเราทั้งหมดนี่แหละว่างั้น มันก็เลยทุกอย่างมันก็ลงตัวเป็นมิตร กับ สถานที่ไปด้วย ถ้ามีผีสางนางไม้ก็บอกว่าผีสางนางไม้นี่ก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละว่างั้น สร้างบารมีด้วยกัน เทวดาอารักษ์ทั้งหลายก็สร้างบารมีร่วมกัน ก็เลยไม่มีพิษมีภัย จิตใจคิดเป็นกุศล <coughs> สำคัญ ถ้าจิตคิดเป็นอกุศลอยู่คนเดียวก็เป็นทุกข์ หลายคนก็ทุกข์ ต้นไม้ก็เป็นศัตรู โอ้ยสงสัยผีดุต้นไม้ต้นนี้ใหญ่จัง <laughs> คือว่าอย่างนั้นคิดไปอย่างนั้นแล้วก็กลัวละกลัวละ <coughs> เคยเห็น พระ อยู่ในย่ามไม่มีอะไรมีแต่เครื่องป้องกันตัว แบกหินไปด้วยแบกทรายไปด้วยแบกข้าวสารไปด้วย บอกว่าข้าวสารปลุกเสกมาอย่างดีเอาไว้กันพยันอันตรายไว้งั้น <laughs> จะนอนแต่ละครั้งแต่ละครั้งต้องเสกก้อนหินก้อนกรวดก้อนทรายซะก่อนเป่า สาดไปทางโน้นสาดไปทางนี้ อันนี้เคยเดินธุดงค์ไปเห็นท่าน ไปเห็นหลวงพ่อกางกลดอยู่เฉยๆเอ้า ท่านกางกลดอย่างนี้เหรอ ไม่ป้องกันเลยเหรอมันโอ้ไม่ป้องกันหรอกผมกางกลดไม่ป้องกันแค่ยุงเท่านั้นแหละว่างั้น <laughs> แกบอกว่าไม่โอ้แถวนี้มัน มีพระภูมิเจ้าที่ แรงนะแกว่า <coughs> แกสัมผัสได้แกบอกว่าอย่างนั้น ก็แล้วแต่ท่านเถอะว่างั้นผมไม่ต้องสัมผัสอะไร คิดว่ายุงไม่กัดก็พอใช้ได้แล้วเราก็ว่าอย่างนั้น <laughs> ก็สบาย ตื่นเช้ามาตาแกแดง แกบอกว่าโอ้ยสู้กันทั้งคืนว่างั้น เขาไม่อยากให้อยู่ มันก็สมควรถ้าแกคิดอย่างนั้น <laughs> เป็นอย่างนั้น เราถ้าคิดดีแล้วไปไหนอยู่ที่ไหนก็ มีมิตรมีสหาย อย่างน้อยก็พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นกัลยาณมิตรของเราที่ดี ศีลเป็นเครื่องป้องกัน สมาธิเป็นพลัง <coughs> ปัญญาของเราก็เหมือนกันนี่แหละปัญญารู้จักคิดรู้จักพิจารณา ที่จะถอดถอนกิเลสตัณหาราคะอะไรต่างๆ หยิบยกขึ้นมาพิจารณา ไม่ให้เป็นโทษนะความคิดไม่เป็นโทษ <coughs> เอาต่อแต่นี้ไปจากนี้ไปหาบ่ายสองบ่ายสามโมงเย็นก็ จะมอบภาระหน้าที่ให้ท่านอาจารย์มหา เป็นผู้อธิบายขยายเนื้อความบทแห่งธรรม พิจารณา เมื่อตอนกลางวัน ก่อนจะหลับจะนอนพิจารณา โน่นไปถึง ท่าน มหากจายนะ พระภิกษุรูปนี้ท่านบอกว่า เป็นผู้ ที่แสดงธรรมะ จากพิสดารมาให้เป็นย่อๆได้ทั้งหมดทั้งมวล 84,000 พระธรรมขันธ์ ท่าน พระโสณ กุติกันนะเป็นผู้ ที่แสดงธรรมไพเราะเพราะพริ้ง ท่านโสณโกริวิสะ ท่านเป็นบุคคลผู้ที่ แสดงธรรมจาก ย่อๆนี่ ให้พิสดารเท่าใดก็ได้ อย่างนี้เป็นต้น นี้คือความไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน อย่างนี้เป็นต้น บางคนนี่ เรียนมาก แต่ไปถามท่านเรื่องเรียนท่านบอกว่าโอ้ผมตอบไม่ได้หรอกท่านว่า ไปเห็นอาจารย์มหารูปหนึ่ง คุยเก้าประโยคอยู่ที่สำนักวัดหนองประพงนี้ก็เยอะนะท่านเรียนเอง ท่านเรียนท่านก็ไปเรียนแล้วก็ปฏิบัติก็ใส่สีผ้าสีนี่แหละ แต่ท่านก็เรียนเก่งเรียนเก่งแต่ไปถามเรื่องเรียนของท่านท่านบอกว่าผมตอบไม่ได้หรอกท่านต้องเรียนเองท่านว่า อย่างนี้เป็นต้น ท่านเรียนแล้วท่านบอกว่า มันมีความสุขเห็นไหมท่านมหาต้น มหาต้นจะได้9ประโยคแล้ว ไปเรียนอยู่ที่อเมริกาก็จบ แพทย์จบหมอเป็นด็อกเตอร์ <laughs> มาเรียนทางพระก็จะเอา9ประโยคเอ๊ะถ้ามี18ประโยคสงสัยท่านจะเอา <laughs> นี่ก็แปลกอยู่นะนั่นเป็นอย่างนั้น